อายุ 21 ไม่เคยออกอะไรเลย ออกรถได้ไหม
อายุ 21บ่เคยออกบ่เคยผ่อนเอียงเลย ถามว่าออกรถได้บ่
ครับ
ตอบเลยว่าออกได้ครับพี่น้องครับนะอายุ 21 ปีขึ้นไปบ่ว่าเจ้าสิเฮ็ดหยังงานหยังก็ตามนะครับ หรืออาชีพเท่าไหร่ก็ตาม ไม่มีเครดิตก็ออกรถได้นะครับผมมาเลยไปเต็นท์อื่นเขาบอกเลย ต้องโดนปรับดาวนะ ต้องมีดาวนะถึงจะซื้อรถได้ อันนั้นมันเต็นท์อื่น มาหาเสี่ยยะฮูบอยจังไหน
ยังไง
3 เท่าเลยลูก ดาว3เท่าของเขาเลยนะหยอกซื้อได้ซื้อได้ เรื่องเงินดาวเรื่องเงินผ่อนมาคุยกันนะครับ ก่อนที่จะไปคุยเรื่องเครดิตนะครับ เบิ่งรถให้มันถูกใจก่อน หากเบิ่งรถถูกใจชอบใจโอเค ตกลงเหตุสัญญา เรื่องเครดิต เรื่องเงินดาวเอาไว้คุยทีหลัง เดี๋ยวเสี่ยยะจัดให้มาแนะนำเลย Mazda 2 นะครับผม ออปชั่นจัดเต็มนะครับ รถปี 17-18 นะ ใส่แม็กจัดทรง อยากใส่แบบไหนแจ้งเสี่ยยะมา ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคัน ลิ้นแดงตัดกับสีขาว ตัวนี้เป็นปี 2019 เด้อพี่น้องเด้ออ้าวเบาะหนังหุ้มให้เรียบร้อยนะครับ เกียร์ออปชั่น หน้าจอพวงมาลัย multifunction โอ้ถือว่าเป็นรถที่ออปชั่นเต็มครับพี่น้องครับ นี่ รถสวยบางเดิม รับประกันเลย ไม่เคยติดแก๊ส ไม่เฉี่ยวไม่ชนบล็อกแม่แรงคู่มือยางอะไรอยู่ครบ ออกรถจบ0 บาท ขออย่างเดียว ขอให้พี่น้องถูกใจรถก่อน มักรถก่อน จังมาคุยเลย เรื่องเครดิตบ่แม่นปัญหาครับ รถถูกใจปุ๊บเฮ็ดสัญญามาโลดปั๊บดาวมาจากบาทมาคุยนำเสี่ยยะ เดี๋ยวจัดให้ออกรถจบ0 บาท บัตรประชาชนใบเดียวเท่านั้นพี่น้อง เดี๋ยวขอยขยับรถก่อน โอเค รถลูกค้าสิปล่อยพี่น้องเอาขยับรถให้เพิ่นนะครับ เพิ่นมาซื้อเงินสดเฮ็ดอาชีพค้าขายเห็นบ่นั่นก็มาซื้อเงินสดเลย อาชีพหยังก็ซื้อได้พี่น้องนะนี่เหล็กไม่60,000โลพวงมาลัย multifunction ปุ่ม push start อยู่หม่องพี่เด้อเดี๋ยวพี่น้องสิหาบ่เจอเพราะว่าไอตัวปัดน้ำฝนมันบังนะครับหน้าจอแอร์โคตรเย็นกุญแจเป็นรีโมทเอาไปฟรีดาวน์พี่น้องจ๋าฝากระโปรงกดมองพี่เดี๋ยวพี่น้องหาว่าเจอเอามือก่อนยังมาพี่ก่อน ฝากระโปรงกดมองพี่นะ นี่ฝากระโปรงกดมองพี่ท้ายกดมองพี่นี่ นี่ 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 ปุ่มเยอะแยะนะครับ เอาไปฟรีดาวน์คันนี้ผ่อน 6,000 บาท 6,000 บาทฟรีดาวน์ออกรถจบ0 บาท บัตรประชาชนใบเดียวเท่านั้นตัว เอาเบิ่งห้องเครื่อง ห้องเครื่องเดิมๆครับพี่น้อง สวยงาม ร่องแก้มเบิ้งเดิมหมด ฝากระโปรงเดิมหมด พี่น้องจ๋าฟรีดาวน์ผ่อน 6,000 บาท เสี่ยยะจัดให้นะครับ กับ Mazda 2 ปี 2019 ออปชั่นจัดเต็มราคาคุ้มๆนะครับ อายุ 21 ซื้อได้นะ ไม่เคยผ่อนอะไรก็ซื้อได้ มาหาเสี่ยยะ เดี๋ยวจัดให้ เอ้า FC เสี่ยยะ คอมเมนต์บอกเลย FC เสี่ยยะ เสี่ยยะใจดี เสี่ยยะขวัญใจคนจน เสี่ยยะของแท้ รับชมเสี่ยยะอยู่จากจังหวัดอย่างแน่ กดไลค์กดแชร์ไป เดี๋ยวเสี่ยยะจัดให้ครับผม แจ๋ว